รายงานการตรวจสอบนะครับที่ แตงโมจมน้ำเนี่ยแล้วมีน้ำในปอดเนี่ย นะครับ เราดูว่าที่ตรวจมาแล้วชนิดของน้ำเป็นอะไรนะครับ ซึ่งชนิดน้ำนี่สามารถที่จะแยกได้นะครับ ในครึ่งวันแรกเนี่ยเราเหตุสงสัยที่เราพบแล้วเนี่ยประมาณ สองถึงสาม จุดนะครับที่ที่เราจะมาเก็บตัวอย่างน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือช่วงเช้า ในช่วงบ่ายนี้นะครับเราจะขึ้นไปทางเหนือนะครับไปทาง ร้านอาหารบ้านตานิดนะครับก็มีจุดสงสัยจุดสังเกต จากการที่เราดูจากระบบ จี พี เอส นะครับที่เราสอบผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส เดินตามเรือไว้ว่า มีจุดสงสัยเช่นมีเรือหยุดนะครับ หรือเรือชะลอต่างๆเหล่านี้เราก็จะสังเกตแถวบริเวณดังกล่าวว่า ฝั่งตรงข้ามสิ่งรอบข้างมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่เราจะเก็บ น้ำไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็โซน่าใต้น้ำก็จะ มีส่วนในการที่จะดูว่าข้างล่างเป็นอะไรนี่คือสิ่งที่ กระบวนการวิทยาศาสตร์จะสามารถตอบได้นะครับว่าคืออะไรเกิดขึ้น ซึ่งผลจากการที่เราจะได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับ เราจะนำผลทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราได้เชิญนะครับ หมอนิติเวชประมาณสิบ กว่าสถาบันเนี่ย มาร่วมนะครับในการวิเคราะห์ตรวจสอบ รายงานผล การตรวจสอบนะครับ โดยเราจะนำตัวอย่างน้ำนะครับ แล้วก็สภาพใต้น้ำไปประกอบด้วยว่า บริเวณดังกล่าวนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อให้ผลการตรวจวิเคราะห์เนี่ย แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ที่เราถึงมาตรวจในครั้งนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในเส้นที่เรา ตรวจทั้งหมดเนี่ยตามลำน้ำต่างๆเนี่ยครับ ตัวสแกนสแกนเนอร์เนี่ยจะเก็บภาพตลอด ลำน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับ ตรงไหนมีกล้องวงจรปิด ตรงไหนมีสิ่ง ที่เรือ ส่งคนขึ้นท่าได้ เราก็จะเก็บมาวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็จะมาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับ คาด คาดคะเนจากคำให้การบุคคลนะครับจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อจะพิสูจน์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จาก รายงานศพนะครับหรือการตรวจที่เขตต่างๆครับ นี่คือสิ่งที่ เรามาตรวจในวันนี้นะครับ